หมอเขาแจ้งผมว่าเขาบอกว่าโรครูมาตอยด์ ต้องกินยาตลอดชีวิต คงจะเดินไม่ได้ ผมจะไม่ยอมแพ้อะไรทุกอย่างทำไม่ได้นะผมก็จะพยายามทำให้ได้อย่างน้อยก็ เพื่อเป็นต้นแบบให้ บุคคลอื่นได้ดูว่า เวลาเขาท้อเขาอะไรมาเจอปัญหาเงี้ยผมบอกว่าดูผมดิ ทำไมผมยังอยู่ได้ผมเดินไม่ได้ทำไมผมอยู่ได้ทำไมผมยังเลี้ยงครอบครัวผมได้เลย ทุกคนจงรักษาการเดินของตัวเองไว้ให้ดีที่สุดคุณอย่ามาคิดได้ทีหลังแบบผมนะคุณถือว่าคุณสาย คุณหมอครับ
ครับ
ผมไม่คิดจริงๆว่าจะได้เจอกับคุณหมอ และไม่คิดว่าผมจะเห็นภาพนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ
ยินดีครับเราช่วยกันนะครับนะรางวัลของหมอก็คือการเดินได้ของคุณอรุณนี่แหละนะครับทุกก้าวย่างที่คุณอรุณเดินได้มันก็คือรางวัลทุกรางวัลที่หมอได้รับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ จาก สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโครงการ คืน
คืนคนรักสู่ครอบครัว
คนรักสู่กลับบ้าน
ใช่
คืนคนรักกลับบ้านที่โรงพยาบาล
คุณพร
ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นี่นะครับ ลองเล่าให้หมอฟังว่า อรุณได้รับอะไรก่อนตรงก่อนหน้าเป็นวันนั้น สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับอะไรไปแล้วบ้างแล้วนับจากวันนั้นถึงวันนี้จากวันนั้นถึงวันนี้ เกิดอะไรขึ้นกับอรุณบ้างครับ
ด้านแรกคือด้านจิตใจหลังจาก ก่อนที่จะผ่าตัดเรื่องด้านจิตใจก็มีความ หดหู่และห่อเหี่ยวในการสู้ชีวิตเพราะไม่รู้จะหวังอะไรในชีวิตในการผลักดันในการเดินต่อสู้ชีวิตแต่หลังจากการได้รับ
เพราะตอนนั้นเดินไม่ได้
ใช่เพราะตอนนั้นผมเดินไม่ได้ หลังจากการได้รับผ่าตัด ผมที่เห็น
ตอนนั้นตอนนั้นอรุณเป็นอะไรนะขาเป็นยังไง
ขางอ
งอ
งอติดเลย
งอ ติดเลย
ครับ
เหยียดไม่ออกแข็ง
ครับครับแข็ง อยู่ไม่ทำอะไรก็เจ็บ
ไม่ทำแล้วก็เจ็บ
ใช่
ต้องการจะขยับต้องถดไป
ใช่ใช่ใช้ใช้
ใช่ หายตัวไปกับพื้น
ใช่ใช้กระดานสไลด์ไป คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ไม่น่า แต่
แล้วหลังจากการผ่าตัด
แล้วทำไมได้ร่วมโครงการคืนคนรักกลับบ้าน ได้
ความโชคดีก็มีความโชคร้ายแฝงมาก่อน
อ๋อมีความร้ายแล้วก็โชคดี
จะ ได้ ผมตกเกณฑ์
ตกเกณฑ์เขาคัดเลือกแล้วเราไม่ได้รับเลือก
ใช่ใช่ใช่อายุไม่ถึง
แล้ว อายุไม่ถึงเออใช่เขาคัดเลือก
ถึงครับ โชคดีโชคดีว่ามีพี่เลี้ยงที่เก่งพี่เลี้ยงที่สงสารหมอพยับ
อืม
เป็นคนตีเรื่องกลับไปกลับมากลับไปกลับมา จนแกบอกว่าอาจารย์อีเปิดดูเรื่องแล้วแกสงสัย อ่ายังไงเดี๋ยว รอคำตอบ
อืม
อาจารย์ก็ตอบมาว่าโอเค คุณเดี๋ยวเจอกัน
อื
เออ
ม
มันเหมือนกับว่า ในชีวิตอะมันไม่มีอะไรที่ ดีใจมากที่สุด
อืม
คำตอบแรกที่ว่า
กล้องลองซูมได้ไหม
ใช่ ดีใจตรงที่ว่า เรามีหวังอะ
มีหวังแล้ว
ใช่มีหวังแล้ว
แล้วทำไมเชื่อมั่นน่ะโอ้โหไม่เคยเจอหมอทีมนี้มาก่อนเลย
ความเชื่อมั่น ผมว่า ถ้าอาจารย์ผ่าผมแล้วผมเดินไม่ได้แต่ผมไม่เจ็บผมก็กำไรแล้ว
อ๋ออย่างน้อยไม่เจ็บก็กำไรแล้ว
ใช่ ใช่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 
ดีเอ่อถ้าถ้าเดินได้ยิ่งดีเข้าไปอีก
ใช่ ใช่ ถ้าเดินได้คือสุดยอดแล้วผมอะ
ไม่ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวผมไม่กลัวครับผมไม่เคยกลัว
ศรัทธาได้ยังไงทั้งทั้งที่เพิ่งยังไม่รู้จักเห็นหน้ากันเลย
หนึ่งผมสังเกตจากอุปนิสัยของคุณหมอแต่วันแรกตั้งแต่เริ่มทำวิดีโอส่ง ให้คุณหมอเดินทางจาก โน่นมาที่นี่ และ ประทับใจที่ว่า คนไข้สามสิบกว่าคน อาจารย์เดินเยี่ยมหมดทุกคนแต่ผมอาจารย์ไม่ได้เจออาจารย์เดินลงมาจากห้องจากตึกแล้วอาจารย์เดินกลับไปหาอาจารย์บอกว่ายังเหลืออีกคนหนึ่ง
โอ้ หมอจำไม่ได้ละ
ผมจำได้ผมเข้าห้องน้ำผมอาบน้ำอยู่พอผมออกจากห้องน้ำอาจารย์ก็เดินออกจากตึกมาแล้ว
เหรอ อ๋อ
แป๊บนึงอาจารย์ก็เดินกลับไปอาจารย์บอกว่ายังเหลืออีกคนหนึ่ง
อืม
คือผม
อืม
ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์โชคดีแล้ว ที่ได้เจอพ่อคนที่สองผมแล้ว
อืม
ให้กำเนิดชีวิตใหม่ มันเป็น หลังจากนั้นมาผมกลับบ้านก็
ก่อนระหว่างผ่าตัดเจ็บไหมเจ็บเจ็บมากเลย
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บอ่ะ
ครับไม่เจ็บครับ
เออแต่เราไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะผ่าแล้วต้องใส่เฝือก
ครับ
ค้ำไว้เลยคนอื่นก็เดินไม่ต้องใส่เฝือกไม่รู้สึกแปลกใจตกใจอ่ะ
ใช่ใช่ ไม่นะผมไม่ตกใจผมถือว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ
อ๋อ ทัศนคติเยี่ยมมาก
ยืดไปแล้วงอไม่ได้
เออ
ยืดแล้วงอไม่ได้
ดีกว่างอแล้วเหยียด เหยียดไม่ออก
ใช่ ต้องมางอซ้ำ ถอดเฝือกปุ๊บ เฝือกกัด
อืม
แผลต้องเย็บ
อืม
แผลนี้ต้องเย็บ
ใช่ใช่ใช่
โดยหมอพยับหมอพยับบอกว่า ทางมูลนิธิบอกว่าให้เย็บนะแผลมันจะได้เร็วแต่ พี่เลี้ยงแกใจดีเกินแกก็สงสารผมเจ็บแกก็เลยยืดระยะไปจนว่ามันไม่ไหวจริงๆแกบอกโอ้ยลุงไม่ได้แล้วทางมูลที่บอกว่าต้องเด็ดขาดโอเคแล้วแต่หมอคุณหมอจะทำไงผมรับได้ทั้งนั้น
เพราะว่าก็ไอเอ็นเส้นเอ็นมันแข็งมากเลย
ใช่
การยืดเนี่ยอันตรายยืดมากก็เส้นประสาทเสีย เส้นหลอดเลือดขาดเสียขาได้ ยืดน้อยก็ไม่ออกอ่ามันต้องเป็นขั้นตอนไป
ใช่
เฝือกก็เปลี่ยนหลายรอบไป
ใช่ครับ
เออ
เปลือกปัตเตอร์เปลี่ยนสามรอบแตกหมด
แตกหมดเลยเพราะทนทนแรงไม่ไหว
ครับแตก ใช่แตกหมด
มันจะงอกลับมาท่าเดิม
ใช่ ผมก็คิดว่าอย่างนั้น สามรอบจน แผนกเผือกก็บอกว่าลุงถ้ามารอบนี้ผมจะใส่เหล็กเสริมใยเหล็กแล้วนะเพราะเอาไม่อยู่แล้ว
อืม เออแต่ก็ได้อยู่ในที่สุด
<laughs> ได้ครับครับได้
ใส่เฝือกไว้กี่เดือน
ใส่เฝือกปูนไว้เกือบเดือนแล้วก็ต่อเฝือกอ่อน
แล้วเฝือกอ่อน แล้วเดินได้ไหมตอนนั้น
ได้ครับ
ได้อย่างสองเท้า สองเท้าที่ลงพื้นได้เป็นไงบ้าง
ครับครับ กลับถึงบ้านปุ๊บผมก็เดินปั๊บเลย
เออแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับไม่เคยยืนสองเท้าได้เลยนี่
ไปทั้งเฝือกเลย ก็
พอกลับไปบ้านแล้วยืนสองเท้าแตะพื้นได้
มีความมั่นใจกับตัวเองเพิ่มขึ้นอีกเยอะ
อืม
อย่างน้อยๆก็ยังมีกำลังใจคนในครอบครัวกับคนกำลังใจจากคนรอบข้าง
อ่าสำคัญนะ
คนใน ครับใช่
มีคนรอบข้าง
ใช่
คนในครอบครัวดูแล
ครับ
ให้กำลังใจครับ
ใช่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 
อ่ะแล้วไงอีกไปทำอะไรได้อีกตอนนี้
แต่
แล้วพัฒนาฟื้นฟูตัวเองยังไง
ครับพอถอดเปลือกปูนออกใส่เปลือกอ่อน ผมก็เริ่มเจอได้เจอกับน้องเขามาคนร้อยเอ็ดมาหากินต่างถิ่นเขามารับเจาะบาดาล
อืม
เขาก็ ถามผมว่าพี่ พี่ไหวไหม
อืม
ดูพี่ไม่เครียดพี่ร่างกายอย่างนี้ดู
อืม
พี่เครียดพี่ไหวไหมพี่ลองขับรถดูไหม
อืม เหรอกี่
ใช่
กี่เดือนอ่ะตอนนั้น เดือน
เปลือกอ่อนไม่ได้ถอดเลย
เดี๋ยวยังใช้เฟืองอยู่
ครับครับ
อ๋อแต่ขาซ้าย
ใช่ใช่
เกียร์ออโต้ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
อู้ต้องเหยียบคลัตช์สิ
ใช่ครับ
ไหวเหรอ
ครับ
โอ้โห
บอกว่าผมก็ถามว่าน้องน้องมั่นใจในตัวพี่ไหม
อืม
ถ้าน้องมั่นใจพี่ก็กล้าลอง
อ่า
อ่าผมบอก ผมมั่นใจพี่ผมมั่นใจพี่พี่เอาเลยขับรถเลยผมขับรถ ไอตอนที่ขับรถนั่นไม่เท่าไหร่ไอตอนลงจากรถเนี่ย เขามองว่ามันรถคันนี้ใครขับใครขับใครขับ
เออ
มันก็ เปิดประตูรถแหวนปกปุ๊บเอา
เอออรุณ
สุดยอดเลยคุณเป็น
มีกำลังใจขึ้นเนี่ยเพราะเราได้ดูแลชีวิตตัวเองได้มากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างน้อย มันมันสมกับ ปรารถนาที่ผมตั้งเป้าไว้ว่าอย่างน้อยช่วยเหลือสังคมมะเร็งได้ ขอเป็นต้นแบบในการสู้ชีวิตของคนที่ท้อ คนที่พร้อมที่ไม่พร้อมที่ไม่สู้ บอกว่าดูผมนี่ คุณนะคุณยังเดินได้คุณท้อผมเดินไม่ได้ทำไมผมไม่ท้อทำไมผมกลับมา
เยี่ยมมากเลยครับขอบคุณมากเลยแล้ว
ดีได้
พัฒนาต่อเนื่องเป็นไงบ้างตอนนี้ ค่อยๆใช้เข่าคล่องขึ้นทั้งสองข้าง
ครับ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 
ง่ายขึ้นแล้ว
ครับ
เหมือนเหมือนตอน หนุ่มๆไหม ตอน
ครับ
ทำอะไรได้บ้าง
ก็ตอนนี้ผมช่วยขนอุปกรณ์การจับกระดานน้ำหนักกิโล สามสิบห้ากิโล
ลองแบกหามถือว่า
ครับ แบก
แข็งแรงแข็งแรง
ครับครับ
เห็นปีนต้นไม้ด้วยนี่
ครับ
ปีนต้นต้นทุเรียนนะเออโหมีกี่ไร่มีกี่ไร่
ต้นทุเรียนครับครับใช่ใช่ มีอยู่สองไร่ครับ
สองไร่อ่ะอ๋อพอยังชีพได้นะ
ครับครับ
เออพันอะไรนะ
หมอนทองครับ
หมอนทองแบ่งหมอสักสองลูกเลย เฮ้ยไม่เอาหมออุดหนุนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาเหมากี่เขาเหมาเท่าไหร่เขาเหมา ร้อยเปอร์เซ็นต์หมอขอเหมายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา
เดี๋ยว
ให้สูงกว่าที่เขาเหมาเออ
ให้มีผลผลิตก่อนนะ
เอ
เดี๋ยวผมจัด
แล้วทำไงทำสวนเองใส่ปุ๋ยเองเหรอ
ครับครับทำเองครับ
นะระบบน้ำท่าเขาทำไงฮะ
ระบบน้ำตอนนี้ก็ได้น้องเนี่ยเขาจะมาเจาะน้ำบาดาลให้ ที่อาจารย์เป็นแบบเนี่ยครับ
เยี่ยมเลยนะ ก็ ใช้ชีวิตได้เหมือนปกติ
ปกติครับ
วิ่งได้ไหม
ได้ครับ
ไหนลองยืนวิ่งให้ดูหน่อยสิ วิ่งได้จริงเหรอ
จริงครับ
วิ่งแล้วโอ้ยเอาเอาเร็วกว่านั้นได้ไหมวิ่งอยู่ที่เร็วๆได้ไหม
นะ
เร็วอีกเร็วอีกเร็วอีกโอ้โห ชื่นใจเลยเห็นไหมว่า ความเป็นปกติอ่ะเวลาเราขาดไปอ่ะเราจะโหยหามากเลย การเดินเนี่ย ทุกคนเดินได้ก็ไม่รู้สึกค่าอะไรเนาะ
ใช่
แต่ยามเดินไม่ได้เนี่ยโอ้โห
มันอาจารย์มันไม่ผิดกับคำพูดที่ผมเคยพูดไว้ว่าคุณรักษาการเดินของคุณให้ดี คุณสูญเสียการเดินเมื่อไหร่เท่ากับคุณนั้นตายไปครึ่งชีวิตแล้ว
จริงจริง เพราะเราต้องเป็นกลายเป็นภาระคนอื่นเนาะ ก็ขอบคุณมากเลยพัฒนาไปเรื่อยแล้วตอนนี้ทำประโยชน์อะไรต่ออีกเห็นติดตามมูลนิธิอยู่เรื่อยเลยไปช่วยบริจาคด้วยนะเออนี่หมอต้องขอบคุณมากเลยที่เรา วันหนึ่งเราเป็นผู้รับแล้วถึงจุดหนึ่งเราก็มาเป็นผู้มอบต่อผู้ให้ต่อนี่สวยงามมาก อรุณก็เป็นกำลังสำคัญของสังคมแหละนะ เราทำดีสังคมก็จะดีไปเรื่อยๆเลี้ยงชีพเองได้ดี ช่วยเหลือตัวเองได้ดีไม่เป็นภาระคนอื่นเนาะ
ครับ
มีครอบครัวแฟนช่วยกันทำสวน
เป็นร่างกายไม่ดีเป็นโรคกล้ามเนื้อตามตัว
อ๋อ อุ้ยนี้เราก็ต้องดูแลอีกดิ
ครับ ครับครับใช่ครับ
อย่างดีนะเนี่ยดูแลตัวเองได้ไปดูแลแฟนภรรยาได้เออ
ใช่ ครับ
แล้วลูกอ่ะ
ลูกก็อายุยี่สิบจบแล้วครับยี่สิบสามปีแล้ว
จบ จบยัง อายุไปทำงานอยู่
ชาย ครับทำงาน
ที่เดียวกันที่จังหวัดชุมพรป่ะ
ครับที่ชุมพรแต่ว่าผมไม่รบกวนเรื่องรายได้ของลูก
นี่ เราดูแลตัวเองเนาะ เยี่ยมมาก อยากบอกอะไรกับคนอื่นๆทำนี้ได้เลยนะ
ครับสำหรับคนที่ มีโรคคล้ายกับผมที่ไม่สู้ ขอเป็นกำลังใจและขอขอเป็นต้นแบบในการสู้ชีวิต และขอขอบคุณไปยังผู้บริจาคทุกท่าน ผมคือผลผลิตของเม็ดเงินที่ท่านบริจาคมาขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขอบคุณมาก
ครับ
ไปเยี่ยมถ่ายรูปกันหน่อยสิ
ครับ